หลายๆ คนก็อาจสิยังบ่เคยรู้จักนะคะ วิธีการมอกตะกร้านะคะ ตั้งแต่เฮามาอยู่สกลนคร เฮาก็เพิ่งเคยเห็นคือกันค่ะ อยู่อุดรบ้านเฮาก็บ่ได้เห็นเลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบนี้คือกันค่ะ นี่คือวิธีการนะคะ เขาเรียกว่ามอกตะกร้าค่ะ ในภาษาของไทเต่างอยหรือว่าทางสกลนครนะคะ ทุกคน อันนี้เพื่อเป็นการนะคะ เอาพวกแบบว่าเศษเนาะทุกคนค่ะ <coughs> เศษพวก บ่ว่าสิเป็นพวกหญ้านะคะ หรือว่าพวกเศษไม้เศษหนามนะคะ ต่างๆ พวกเม็ดหยอกเม็ดหญ้านะคะ ออกจากไฮ่ตะกร้าของเฮานะคะ นี่ก็ลากไปลากไปนะคะ เวลาเฮาหว่านกล้านะคะ ทุกคน ก็สิได้บ่มีหญ้านะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เวลาถึงเวลาที่เฮาสิมาหลกกล้านี่ มันก็สิบ่ได้มาเสียเวลาในการเลือกต้นหญ้า อันใดต้นหญ้า อันใดต้นข้าวนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือพ่อบ้านลาวกำลังแบบเฮ็ดผู้เดียวเลยนะคะ ก็มอกตะกร้าไปแบบนี้ ก็ลากไปลากไปลากไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นสมัยโบราณที่คุณปู่คุณย่าของเขาเจ้าพาเฮ็ดมาค่ะ แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ เขาเจ้าก็บ่มีวิธีการมอกตะกร้าค่ะ แต่ว่าก็คักอยู่ค่ะ เวลาหลกกล้ามันก็สิบ่มีพวกเศษหญ้งเศษหญ้านะคะ เป็นวิธีสมัยโบราณค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ว่ามันก็โอเคค่ะ เวลากล้าขึ้นมาเนาะ ก็บ่ได้มาเสียเวลาเลือกต้นหญ้าต้นกล้านะคะ ก็เอาส่วนมากก็มีแต่ต้นกล้าค่ะ ก็คือบ่ต้องมาเสียเวลาเลือกอีกนะคะ นี่ แล้วก็สิลากไปฝั่งนั้นเนาะ แล้วเราก็สิหลกลากมาแบบนี้ ลากไปลากมานะคะ จนกว่าทั่วไฮ่นานี่แหละค่ะ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาของเฮา ก็ลากไปจนกว่ามันสิแบบบ่มีเศษมีหยังแบบนี้นะคะ